five minutes podcast brought to you by
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เรายังคงอยู่ในธีมของหนังสือนะครับ หนังสือวันนี้ที่เราจะมาพูดคือหนังสือชื่อ Limitless นะฮะ ไม่ใช่หนังนะฮะ นี่เป็นหนังสือ นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึง จริงๆเขาเป็นโค้ชนะเออคนนี้นะฮะเป็นโค้ชเป็น executive coach นะครับ แล้วเขาก็พูดถึง พลังของการใช้สมอง ที่ถูกต้องหรือการวาง mindset ที่ถูกต้องทำนองนี้ นะครับ ซึ่งก็มีหลายข้อทีเดียวที่น่าสนใจนะฮะ อันที่หนึ่งซึ่งเป็นธีมของ part แรกๆของหนังสือนี้ก็คือว่า เขาพูดในประเด็นที่ว่า ถ้าคุณเริ่มทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ ไม่ยอมหรือไม่อยากทำนะครับ คุณจะมีชีวิตแบบที่คนอื่นไม่สามารถมีได้ นะฮะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ แล้วก็ อันเนี้ย ไม่อยากให้รู้สึกว่า เอ้ยต้องทำแบบนี้ เอ้ยต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่อง work life balance อะไรอะไรก็ตามขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ แต่ว่าคุณเชื่อไหมครับว่ามันมีคนเยอะมากเลยนะฮะในโลกเนี่ยที่ทำงาน ทุกวัน และแทบจะตลอดเวลา ถามว่าเขาต้องสูญเสียไปบ้างเยอะมาก เขาต้องเสียสละอะไรเยอะมาก แต่เขาก็จะมีของบางอย่างท้ายที่สุดแล้วที่คนอื่นไม่มี ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ หมายถึงว่า ทำงานหนักก็ไม่ได้แปลว่าจะจะประสบความสำเร็จ แต่ ลองไปดูสิ คนที่เขา ประสบความสำเร็จจริง ๆ เลยเนี่ยนะฮะเขามีบางบางอย่างที่คนอื่นไม่ยอมทำ นะฮะ ไอ้เขาบางอย่างที่คนอื่นไม่ยอมทำเช่นผมเจอคนหลายคนมากนะที่บอกว่าแบบโอ้เสาร์อาทิตย์นี่ห้ามเลยนะ โอ้ไม่ได้เลยนี่คือเวลาพักผ่อนฉันจะไม่แตะงานเลยแม้แต่นิดเดียวเห็นไลน์เด้งแค่อันเดียวก็ไม่ได้แล้วนะเรื่องงานหรือเห็น Microsoft Teams เด้งแค่อันเดียวนี่รู้สึกว่าแบบนี่มันเป็นการลุกล้ำอาณาเขตส่วนตัวของฉันเป็นอย่างยิ่ง มีครับเยอะด้วย แต่มันก็มีคนอีกจำนวนมากเลยเช่นกันที่ผมอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะฮะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงสมัยที่ทำงานเป็น เป็นเจ้าของกิจการนะสมัยผมเป็นลูกจ้างเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์ที่ผมลาพักร้อนอยู่ต่างประเทศ นะครับบริษัทที่ผมทำงานอยู่มีสาขาอยู่ทั่วโลก แล้วเจ้านายผมโทรมาบอกว่าเฮ้ยไม่มีเรื่องด่วนนะช่วยเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมผมบอกว่าผมอยู่ต่างประเทศเขาบอกว่าเออเนี่ยถ้าช่วยได้นะพี่สามารถ set up station ที่ออฟฟิศที่ที่ตอนนี้ผมอยู่ได้เนี่ยตอนนั้นผมอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะ ผมก็ไปนะฮะแล้วก็ผมก็ตกเครื่องบินด้วยกลับไม่ทันเพราะว่าผมไปกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อแม่กลับก่อนผมก็ ทำงานจนเสร็จนะครับ ถามว่า ต้องทำไหมไม่ต้องผมแค่บอกว่าพักร้อน จบก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า you willing to do something that others don't นะต้องใช้คำนี้นะฮะ ผมผมผมยังเชื่อนะครับผมไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายหรอกวันนี้เอาจริงๆนะเพียงแต่ผมยังเชื่อว่า mindset อันนั้นน่ะ ช่วยทำให้ผมพาผมมาถึงวันนี้แล้วกันอาจจะไม่ได้เรียกว่า ว่าประสบความสำเร็จอะไรมากมายแต่นี่เล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวนะแล้วผมก็คิดว่าในหนังสือเล่มนี้เขาก็พยายามจะสื่ออะไรแบบนี้แหละ นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ ไม่เอานะอย่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำนะไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยซ้ำ แต่ความจริงก็คือถ้าคุณยอมทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ยอมทำ บ้างในหลายๆเรื่องโดยการโดยคิดแล้วเนี่ย คุณก็จะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้มันก็อย่างนี้แหละนะครับ ข้อที่สองครับ เวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองนะเวลานะครับเพราะว่าถ้าเวลามันผ่านไปแล้วคุณซื้อย้อนกลับไปไม่ได้ดังนั้นมันต้องมองไปข้างหน้าเวลาเป็นของที่มีค่ามากดังนั้นใช้มันอย่างมีประโยชน์นะครับ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตอาจจะสร้างตัวตนของคุณขึ้นมาในวันนี้แต่อนาคตของคุณคุณเป็นคนรับผิดชอบเอง นะฮะคุณเป็นคนรับผิดชอบเองคือ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตอะโอเคประสบการณ์การเลี้ยงดูนู่นเนี่ยอันเนี้ย โอเคคุณอาจจะไม่ได้มีส่วนกับมันมากแต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะเป็นใครแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยตัวคุณเองนี่แหละเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังสือเรื่องนี้ก็พูดถึงว่า หลายครั้งคนแยกระหว่างการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล กับการตัดสินใจทั่วไปไม่ออกนะครับเพราะในการตัดสินใจบางอย่างซึ่งไม่ได้มีเยอะนะนานๆจะมาทีเนี่ยนะฮะ มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล เลยทีเดียวเช่น การตัดสินใจว่าเราจะ ร่วมหุ้นกับเพื่อนเพื่อเปิดบริษัทนี้ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะไม่ได้บอกว่าจะดีหรือไม่ดีแต่การตัดสินใจประเภทนี้นะฮะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปได้เยอะตลอดกาลเลยนะฮะ อีก part หนึ่งที่เขาพูดถึงคือเรื่องของการแก้ปัญหานะครับเขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมีปัญหาเยอะ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยคือเราจะต้องมีความ มี awareness ที่ชัดเจน ว่าเรื่องที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันคือปัญหาประเภทอะไร ซึ่งเรื่องนี้ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าคนที่ทำได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก่งในการเขาเรียกว่า deconstruct หรือว่าถอดชิ้นส่วนต่างๆของปัญหาออกมา ผมแนะนำเทคนิคอันหนึ่งซึ่งง่ายมากเลยก็คือการเขียน เรื่องออกมาแล้วก็วิเคราะห์มันให้มากที่สุดนะครับแล้วใช้เทคนิคพวก mind map ในการ แยกปัญหา นะฮะ ความสามารถในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆในยุคนี้ถือเป็น super power เลยเป็นเป็นแบบพลังวิเศษเลยนะครับแล้วมันจะพาคุณไปที่ไหนที่ไกลมากๆได้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้เนี่ยอุปสรรคด้านการเรียนมันน้อยลงเยอะมากถ้าเราเปรียบเทียบกับเมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ คุณอยากจะอ่านตำราสักเล่มหนึ่งคุณไม่รู้จะหาอ่านที่ไหนนะบางทีมันหายากมากแต่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ ที่หน้าจอของคุณหมดแล้ว ชีวิตคุณจะไม่มีวันเปลี่ยน นอกจากคุณเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ในกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมประจำวันในที่นี้คือตั้งแต่ตื่นจนนอนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณเปลี่ยนอะไรบางอย่างในกิจกรรมประจำวันเช่นสมมติคุณไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วคุณออกกำลังกายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ อันเนี้ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้แต่ตราบใดที่ยังไม่ทำแบบนั้น นะครับ ยากมากนะครับสุดท้ายเขาบอกว่า หนังสือเนี่ยคือการออกกำลังกายสมองที่ดีที่สุดถ้าเราไปยิม ไปวิ่งนะฮะ การออกดูแลร่างกายใช่ไหมสมอง หนังสือดีที่สุดนะครับนี่คือ ไอเดีย จากหนังสือที่ชื่อว่า Limitless ครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ five minutes podcast presented by
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ